Independent Living หรือการดำรงชีวิตอิสระของคนพิการนั้น เป็นเป้าหมายปลายทางในการขับเคลื่อนพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการในระดับสากลเลยนะครับ วันนี้มาดูกันนะครับว่าที่จังหวัดเชียงใหม่ จะมีการขับเคลื่อนพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการไปสู่เป้าหมายการมีชีวิตอิสระได้อย่างไรบ้าง ไปชมกันนะครับ จังหวัดเชียงใหม่ นอกจากจะเป็นจังหวัดที่มีประชากรมากที่สุดของภาคเหนือแล้ว ก็ยังเป็นจังหวัดที่มีจำนวนคนพิการมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งในภาคเหนือ สิบเจ็ด จังหวัด ด้วยจำนวนคนพิการรวมกว่า ห้าหมื่นเก้าพัน คน โดย สาม อันดับแรกเป็นคนพิการทางการเคลื่อนไหวมากที่สุดคือ สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยแปด คน รองลงมาคือพิการทางการได้ยินหรือสื่อความหมายจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด คน และอันดับ สาม คือพิการทางจิตใจหรือพฤติกรรมจำนวน สามพันหกร้อยห้า คน ซึ่งเป้าหมายสำคัญประการหนึ่งในการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ตามนโยบายของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ คือการพัฒนาศักยภาพและการส่งเสริมอาชีพของคนพิการให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ ตามแนวทางการดำรงชีวิตอิสระ คือความสามารถของคนพิการที่จะกำหนดแนวทางการดำเนินชีวิตของตนเองได้อย่างสมศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ โดยอาศัยการบริการช่วยเหลือเท่าที่จำเป็นเท่านั้น อีกทั้งการส่งเสริมให้คนพิการได้รับโอกาสพัฒนาความสามารถในระดับบุคคลอย่างเต็มศักยภาพ รวมถึงมุ่งขจัดสภาพแวดล้อมที่เป็นอุปสรรคต่อคนพิการ โดยมุ่งสนับสนุนให้เกิดสภาพแวดล้อมที่คนพิการทุกคนสามารถเข้าถึงได้ และใช้ประโยชน์ได้ โดยสะดวกปลอดภัยเสมอภาคและเท่าเทียมครับ
ในส่วนของอาชีพอิสระนะคะของคนพิการจังหวัดเชียงใหม่เราเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยการประกอบอาชีพของเขาด้วยทักษะด้วยพื้นฐานเดิมของเขาเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของเกษตรกรรมนะคะหรือการจักสานซึ่งในกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะคะเราก็พยายามสนับสนุนตรงส่วนนี้นะคะให้ถึงกลุ่มเป้าหมายในเขตพื้นที่รอบนอกไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำจักสานการทำไม้กวาดนะคะการทำตุงนะคะการทำโคมนะคะซึ่งเป็นอาชีพที่ถนัดเนี่ยในกลุ่มคนพิการในแหล่งชุมชนอยู่แล้ว
ในชมรมเราส่วนมากก็จะส่งเสริมอาชีพให้กับคนพิการและผู้ดูแลคนพิการและครอบครัวของคนพิการครับก็มีทำไม้กวาดแล้วก็ทำสานตะกร้าเนาะแล้วก็จะมีไม้กวาดแข็งไม้กวาดทางมะพร้าวส่วนมากเราจะดึงคนพิการเข้ามานะครับถ้าคนพิการมาไม่ได้เราก็จะเอาผู้ดูแลคนพิการหรือว่าเอาคนในครอบครัวของคนพิการครับเพื่อเอามาฝึกแล้วก็นำสิ่งเหล่านี้ไปประกอบเป็นอาชีพเพื่อเลี้ยงคนพิการในครอบครัวที่ทำงานไม่ได้ครับ
กลุ่มคนพิการเองเนี่ยนอกจากจะทำอาชีพแล้วมันน่าจะมีการร่วมกับชุมชน ผมก็เลยคิดถึงเรื่องศิลปะวัฒนธรรม โดยการอบรมเรื่องทำตุงโคมล้านนาอย่างเงี้ยครับก็หวังว่ามันจะเป็นอาชีพที่พอจะเลี้ยงปากเลี้ยงท้องของเขาแล้วก็ครอบครัวได้ นอกจากนั้นก็หวังว่าถ้ามีงานวัดมีงานชุมชน มีงานอะไรต่างๆ คนพิการได้ถืออุปกรณ์ต่างๆ ไปช่วยงานตัดตุงโคมไปทำจัดดอกไม้ ถือว่าเราเราได้มีส่วนร่วมที่ทำให้คนพิการเนี่ยได้เข้าไปร่วมกับชุมชนได้ อันนี้ถือว่าเป็นความสำเร็จและเป็นความภาคภูมิใจมากครับ
ตอนนี้การรวมกลุ่มของผู้พิการได้รวมกลุ่มกันได้ดีขึ้นโดยเฉพาะในหมู่บ้านและก็ตำบล ซึ่งทางฝ่ายปกครองก็ได้ส่งเสริมสนับสนุนงบประมาณ โดยเฉพาะงบประมาณที่จะมาจากทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พมต่อไปนะครับคาดว่าคงจะได้รับการสนับสนุนพี่น้องคนพิการและก็ผู้สูงอายุในพื้นที่ของตำบลบ้านหลวงให้ดียิ่งขึ้นต่อไปยิ่งขึ้นครับ
ในเรื่องของสถานประกอบการนะคะอยากจะบอกว่าจังหวัดเชียงใหม่นะคะเป็นจังหวัดนำร่องในเรื่องของการจ้างงานคนพิการ เราได้มีการทำงานร่วมกับมูลนิธิคุณพุ่มโรงเรียนการเวลาอนุกูลนะคะแล้วก็นำข้อเสนอตรงนี้ค่ะไปนำเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดในการขับเคลื่อนการจ้างงานคนพิการในสถานประกอบการ จริงๆคนพิการนะคะมีทักษะความรู้ในเรื่องของคอมพิวเตอร์ เรื่องบัญชี เรื่องของเอกสารงานสวนงานครัวทำได้หมดนะคะซึ่งเราเข้าใจเลยว่าการหางานเนี่ยสำหรับคนพิการเนี่ยมันยากมากเพราะด้วยข้อจำกัดของสถานประกอบการที่เขามุ่งไปที่ทักษะองค์ความรู้ต่างๆแต่อยากจะบอกว่าเรามีช่องทางเราขาดทักษะตรงไหนต้องการเพิ่มทักษะตรงไหนตอนนี้เรามีการทำบันทึกข้อตกลงกับวิทยาลัยสารพัดช่างวิทยาลัยเทคนิคสันกำแพงหรือศูนย์หยาดฝนที่เป็นศูนย์ในกรมของเราเองที่ท่านนะคะสามารถไปฝึกทักษะอาชีพตรงนี้ได้หรือถ้าท่านอยากจะติดต่อในเรื่องของการหางานทำท่านก็ขึ้นทะเบียนที่จัดหางานหรือติดต่อที่ศูนย์บริการคนพิการจังหวัดเชียงใหม่ได้พร้อมที่จะประสานงานให้กับทุกท่านได้ค่ะ
ดีนะครับทุกชีวิตล้วนมีศักยภาพที่สามารถพัฒนาได้นะครับขอแต่เพียงโอกาสที่จะช่วยกันส่งเสริมศักยภาพเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ
เที่ยวเมืองระยอง ต้องกินทุเรียน รสชาติไม่มีผิดเพี้ยน ทุเรียนระยองอร่อย ฉันรักระยอง